สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเกม PoKe SaGa นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้กล่าวว่าจะมาอัดนะ แต่แบบ ในเมื่อเราทำคลิปแล้วเราก็เลย ลองมาอัดดูแล้วกันครับ ตอนแรกไม่ได้กล่าวว่าจะอัดเกมนี้นะ แต่พอดีว่าจะมาจับโปเกมอนพอดีฮะ เนี่ยมันมีพายุทรายมาพอดี กะว่าจะเอาตัวที่เรายังไม่มีฮะ ก็เนี่ย1ตัว2ตัว3ตัว4 5 5ตัวที่ยังไม่มีครับ มันมีอยู่ก่อนหน้านั้นน่ะ ที่ผมกำลังจะจับใช่ป่ะ แต่ผมมีแค่ไม่กี่ใบเว้ย แล้วพอรีไปรีมาใช่ป่ะ คือมันไม่เจอหรอกเพราะมันมีน้อยอ่ะ คือมันใช้ดวงเยอะ พอใบสุดท้ายใช่ไหม ผมกดจับอย่างเงี้ย ปุ๊บ แล้วคือหมดแล้วใช่ป่ะ แล้วแม่งก็มาให้พอดีอะแบบ โอ้ โคตรเซ็งอะ คือเราหมดแล้วอะ เราทำอะไรไม่ได้แล้วอะ คือ1ใบอะ เราสามารถรีได้2รอบไง พอกดรีแล้วใช่ไหมเนี่ย กด1รอบแล้วปุ๊บ มันก็จะรีขึ้นมาแล้วฮะ พอขึ้นมาแล้วเนี่ย พอสมมติเราไม่มีตัวที่เราต้องการใช่ปะ แล้วก็มากดจับอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องเข้าไปกดจับด้านในครับ อย่างเงี้ย คือผมจะไม่เอาใช่ไหม พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นมาตรงเนี้ย คือมันก็จะรีให้เราเป็นรอบที่2แล้วไอตัวพวกเนี้ยคือแบบออกมายากมาก เพราะมันเป็น โปเกมอนในตำนานไง แต่ว่าถามว่าโหดไหมคือไม่เลย ไม่ได้มีความโหดฮาอะไรเลยครับ ตอนแรกกะว่าจะไม่จับแล้วนะ แต่ก็เอาวะ ทำคลิปลงสักหน่อยแล้วกัน จริงๆ โอ๊ย นี่ มันชื่อตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้อะไร แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีไง คือถ้าเราจับแล้วอะ เราจะได้รับ status เพิ่มไง เราก็ต้องจับไปก่อน โอ้ย วิ่งไวจังวะ โอเค อันนี้ไปก่อนแล้วกัน อาหารเยอะครับ ไม่เป็นไร 78% ไม่ติดก็ให้มันรู้ไปดิ โอ้ ไม่ติด แต่ก็ไม่เป็นไรครับ 78% เลยนะเว้ย เฮ้ย สุดยอดว่ะ 78% ไม่ติด เดี๋ยวเนี่ย โอเค status เราเพิ่มนะ ตัวอื่นเราไม่ต้องการเราก็ออกเลย เป็นเกมที่มีมานานมา แต่ว่ามันไม่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ คือมันไม่ถูกลิขสิทธิ์อะ ไม่รู้ทำไม ช่างเดิมเราไม่ได้สนใจ ผมจะสุ่มถึงแค่10ใบเท่านั้นนะครับถ้าไม่มีนะผมรอ ไปจับตัวอื่นดีกว่าครับ ลูเกียอะไรอย่างเงี้ยยังจะมีประโยชน์กว่าตัวพวกนี้ แล้วผมยังไม่มี โอเคตัวนี้ผมยังไม่มีอ่ะเราไปจับอุ้ย เสียดายคือมันรีได้1รอบไง โอ้เสียดายเลยไม่น่าเลย ถ้ากดรีแล้วไปเจอตัวนี้อีกก็น่าเอาแต่เมื่อกี้แบบ คือมันต้องกดรีก่อนอะ แล้วผมไปกดเข้าโอ้โหเสียดายว่ะ50%แล้วเอาไป น่าจะได้อยู่นะ ถ้าเป็นโปเกมอนในตำนานอะ เราจับได้ใช่ปะชื่อเราจะขึ้นแหละ ไอ้พวกนี้มันเป็นตัวปกติไง นี่คือเมื่อกี้ ผมควรจะกด refresh ก่อนเลย ไปกดนี่ไงมาแล้วนี่ตอนนี้ผมอยากได้ตรงนี้ จริงมันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่ก็เอาไปเถอะเอนเต้ผมก็มีแล้วไง จะมาไว้เฉยครับไม่ได้จะเอาไปทำอะไรหรอก จริงๆเราควรใช้ระเบิดนะเพราะว่ามันจะไวกว่าไงแต่ไม่เป็นไรครับ เนี่ยไอ้หลอดเนี้ยมันจะขึ้นน้อยด้วย แล้วก็หลอดเลือดคือมันจะลดไวมากถ้าเราใช้ระเบิด แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายไปด้วยครับ เนี่ย คือถ้าเป็นระเบิดนะเพราะว่า หลอดแดงนี่คือตายแล้วแหละ หลอดแดงคือเลือดมันนะ เนี่ยคือถ้ามีชื่อเราขึ้นไหมแบบนั่นแหละ แสดงว่าเราได้เพราะว่ามันเป็นโปเกมอนที่จับยาก จริงน่าจะเอาขึ้นได้ประมาณ 29% นะแต่แค่นี้พอละ เปอร์เซ็นต์เดียวไม่ค่อยมีผลอะไรมากหรอก โอเคเนี่ยครับถ้าชื่อขึ้นอย่างเงี้ย ได้แล้ว เพราะมันเป็นโปเกมอนที่ไอ้อะไรนะแบบ ตำนานหน่อยหนึ่งอะ แต่ก็ไม่ได้จะโหดฮาเลยตำนาน ก็จะมีตัวนี้ครับที่อยากได้เรจิล็อกอะ เพราะยังไม่มีแล้วมันถึกด้วย เล็ก4ใบฮะไม่รู้จะมาปะ ไอตัวนี้ก็ยังไม่ได้นะ เข้าไปจับก่อนแล้วกัน โอ้โกดังเต็มอีก
อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้เก็บไว้ ตัวเรามีหมดแล้วตัวนี้มียัง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มาดูในบุ๊กดิไม่ใช่บุ๊กดิ พอผจญภัยมียัง มีแล้วแต่ยังไม่ทำร่างนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยแล้วพอผิดเลย ไป 40% น่าจะได้
บางทีแบบ 9% ลูกเดียวก็ได้แล้วนะถ้าโชคดี ของเราจะได้ไม่เปลืองด้วย จริงๆผมเล่นมาตั้งนานแล้วนะผมเพิ่งเก็บได้แค่นั้น30 กว่าลูกอะ
น่าจะแค่นั้น ออกยากมากเลยตัวนี้ เอนเต้มีแล้วไงเลยไม่มีความจำเป็น ตอนนี้ไม่เอามีแล้ว เก็บไปก่อนแล้วกัน เด็ก2ใบครับถ้ามาก็ได้พอแล้วเก็บไว้ดีกว่าพอ20ใบนี้ผมเสียเพชรไปเยอะเลยนะกว่าจะได้มา
โอ้ยมาแล้ว เสียดายตัว คิวเลมอะโอ้โหแม่งแบบ ใบสุดท้ายมันออกมาแต่แบบ หมดแล้วอะไม่มีแล้วอะ แล้วผ่านไป 2-3 วันอะคือมันยังอยู่นะ แต่พอผ่านไปหลังจากนั้นอีกอะ คือมันมีสภาพอากาศมาอีกใช่ปะแล้วมันก็เลยเปลี่ยนทีเนี้ยก็เลยไม่ได้เลย เมื่อกี้มันขึ้นว่าสูงสุด 9% ใช่ไหมนั่นแหละมันก็จะอยู่แค่นั้นนะ สูงสุด 9% นะมันจะไม่เพิ่มอีกแล้วไปจับเลย ถ้าชื่อขึ้นแสดงว่าได้นั่นไง ก่อนนั้นอะไรนะตัวแรกที่ผมจับไปใช่ไหม 78% 3-4 รอบอะ ดู 9% เลย แม่งรอบเดียว ตลกปะล่ะ ตัวง่ายๆแล้วทำให้จับยากนะ ตัวยากมันจับง่าย ขอแค่มันโผล่มาครับ ไอตัวพวกนี้คือมันโผล่มายากไง มันมีแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไร เหมือนตัวที่อยากได้จะได้ครบแล้วนะ1 2 3 4 5โอเคครบแล้ว เดี๋ยวไปดูเคระดับต่ำไป เฮ้ยตัวใหม่มาเหรอไอตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้โอนิก กับตัวนี้เดี๋ยวนะ ตัวไหนยังไม่ได้บ้าง1 2 3มี3ตัวเราต้องเอาครับ เราต้องเอา เต็มอีกแล้ว บัตรไอ ระดับต่ำผมมีครับ ไม่ใช่ปัญหา200กว่าใบ เก็บพวกนี้ไปแล้วกัน ไอพวกที่เรียกว่า11เนี่ยผมจะเก็บไว้ปั้นไง แต่ก็ยังไม่ได้ปั้น เก็บไปพัฒนาร่างครับ จะได้ status เพิ่ม มายัง เนี่ยชื่อขึ้นตรงเนี้ยคือแบบเขตระดับต่ำมาเนี่ยแม่งก็ออกยากอะ ตัวนี้ได้ยังวะ ช่างก่อนแล้วกันนะ ถ้ากด refresh แล้วไอ้ตัวนี้มาเดี๋ยวผมจะเข้าไปจับนะ แต่กดแล้วแม่งไม่มาไงมาไป เต็ม250 ใบไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป ไอ้3ตัวนั้นนะ
จะเสียเวลาหมดนะไม่รู้เวลาจะหมดเปล่ามันมาติดกันอย่างเงี้ย ทีเดียวไปตัวนี้ เมื่อกี้มันซ้อนกันมันก็จะได้ตัวนึง ยังไม่น่าควรจะยากนะ 9% ไม่ติดอะแต่หา 43% ไม่ติดโอ้โห ต้องของมาก โอ้โห เกินไป ไป 50% โอเคได้แล้วครับถ้ามันจะตกอย่างเงี้ยได้แน่นอน
โอ้นี่จริงๆมันผ่านได้มันได้มานะ ตัวโกเลมหินนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยจริงๆผ่านได้แล้วมันได้นะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถผ่านได้ ไม่ยาก โอ้โหแม่งจะไม่มาจริงเหรอวะ ทำไมไอเดียคนอื่นมาง่ายจัง เต็มแล้วเต็มอีกนี่ผมเพิ่งได้อาร์เธอร์มาวันนี้ได้คลิปเอา หน้าปกตินะไม่ใช่ร่างผู้กำเนิด จะเอาไปใจด้วย เหลือกี่นาทีวะเนี่ย8 นาทีหรือเปล่าอ๋อ43 นาทีเหลือเฟือ ไม่มาจริงดิ ตัวนี้มันมาบ่อยจังวะ อีกสองตัวไม่มาเลยอะ คลิปแม่งยาว โห15 นาทีแล้วอะ โอ้เต็ม ไม่มาวะ ไม่มาจริงดิ ยากขนาดนี้เลยวะ หรือว่ามันไม่มาวะ คือมีบางด่านที่ผมยังไม่ผ่านไงแล้วแบบ คือมันขึ้นบอกอะเนี่ยว่าสามารถจับได้หรือเปล่าเนี่ยเราไอตัวเนี้ย กับสองตัวเนี้ยเออแล้วมันไม่ออกมาสักทีนะคือมันควรออกมันไม่ได้จับยากเลยนะหรือไม่มาวะ ไม่คือระดับสูงมันก็บอกนะว่าผมไม่สามารถจับได้ แต่มันออกมาอยู่นะ หรือเปล่าวะตัวนี้ผมเคยจะจับอยู่แต่มันก็ไม่ออกมา ตัวนี้มันเคยออกมาแต่ผมไอ้นั้นหมดพอดีไง อันนี้ก็มาเดี๋ยวต้องผ่านด่านวะ ต้องผ่านด่านหรือเปล่าวะ ไม่เกี่ยวเลย เออไม่ออกมาจริงวะ เออมันไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมขอลองถึง200ใบครับถ้าไม่ออกมาก็แสดงว่าไม่ได้แล้วเราต้องผ่านด่านก่อน60ใบเลยมั้งถ้า200แล้วไม่มา
โอเคครับ ตามนั้นครับ คือเรายังไม่ผ่านด่านไง มันก็เลยยังไม่ได้ เนี่ย ไม่โผล่ ไม่โผล่ เพราะเรายังไม่ผ่านด่าน แล้วก็เลยยังไม่ได้ ตามนั้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ